กาไม่เป็น
โอ้พี่น้องแล้วก็เป็นซะอย่างนี้แหละอย่าบังคับให้ผมต้องทำเดี๋ยวนี้เลยนะรอใกล้ๆวันเลือกตั้งซะก่อนเถอะ
เอางั้นพวกเราต้องเลือกในรวยห้าร้อย
ผมก็เลือกในรวยห้าร้อย
คอยก็เรียกนายรวยห้าร้อย
ฉันก็เลือกนายรวยห้าร้อย
ลุงก็เลือกในรวยห้าร้อย
เพราะอะไรลุงถึงเลือกในรวย
เพราะในรวยใจห้าร้อย
อันดับแรกคือผมจะช่วยชาวนาโดยต่อท่อน้ำประปาเข้าถึงที่นาทุกแปลงต่อไปนี้ไม่ต้องง้อเทวดาฝนจะมาไม่มาไม่ต้องกลัวนาแล้งขอวิงวอนเจ้าของที่นาทุกแปลงโปรดอย่าเปิดน้ำแรงประเดี๋ยวน้ำจะท่วมนา สำหรับพี่น้องชาวนาทางภาคอีสานผมจะต่อท่อน้ำประปาผันมาจากแม่น้ำโขง